ยักษ์พาไปวัน
หัวเสียมยักษ์พาไปวัน หัวเสียมยักษ์
ขึ้นมาทางแป้งเลย
ขึ้นมานี่แต่มันยัง มาไหม
โอ้ยอยากทิ้งไว้เนาะ อย่ามานะ เดี๋ยวขึ้นมา
น้ำหนักเป็นร้อย แต่หินนะครับ และก็มีหัวเสียมยักษ์ด้วย
ให้กำลังใจช่วยนะครับขอกำลังใจหน่อย
เอ้ย
มันไปกันมันไป
มันขูดไปฮะหัวเสียมยักษ์
ย่า
พร้อมหนวด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเต็มที่บ่าวครับ
น่าสวยไหม
มาครับ มาครับ เออ
เอ้ย
เอ็งรอช่วยวะ เรื่องปีแบบนี้ เอามา
น่าสวยไหม
หมวกพร้อมหนวด
โอ้คุณประหลาด
อยู่นะ เฮ้ยไม่เคยเห็นที่สวยแล้ว เปลี่ยนเหรอ
น่าสวยไหม
ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเหมาหัวเสียมยักษ์ขึ้นเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันนี่เลย
นับไป
อ่ะ เฮ้ยหลังพัด ไปครับ
เหมาหัวเสียมยักษ์ขึ้น
มามาข้างหน้าเลย
อ่า
เฮ้ยมันปะ
หัวเสียมยักษ์ก่อน
เฮ้ยไอ้นี่ อ่า เป็นอยากพาไปว่าไอ้
ระวังตีน
โอ้ โอ้ ไอ้ยา
หวังบ้านนะครับหวังบ้านนะครับ
กันเลย
ที่จะลากเลยหรอ
นิดเดียวเอาไป
แน่น
อย่า
ดูหัวเสียมยักษ์ดูหัวเสียมยักษ์ จับแน่นๆ โอ้ วู้ วู้วู้หมวกพร้อมหนวด
คนนั้นเขา เตรียมอยาก
อื้อหือนั่นนะจบปนี้ยังไม่ได้ไว้ดอก
ปากกำลังเว้ยไว้ตรงนี้
เล็กๆคนนี้
นี่เหล็กๆเลย ไอ้เหี้ย
ห้าปล่อยลาพี่พอ
ลาบก็ ลากำลังสุดๆเลย
อยากมัวพร้อมหนวด รถไฟรถไฟดนตรี รถไฟน่าจะเกินกำลัง เอฟ ซี